สวัสดีค่ะ วิธีการสร้างเสน่ห์นะคะ เพื่อสร้างการยอมรับนะคะ ในไลฟ์นี้นะคะ พี่วีมีไอเดียนะคะ ในเรื่องของการสร้างเสน่ห์นะคะ เพื่อสร้างการยอมรับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ทั้งในโลกออนไลน์ แล้วก็ในชีวิตประจำวันนะคะ กับผู้คนที่เราเจอตัวกันเป็นๆแบบนี้แหละนะคะ ว่าวิธีการที่เราจะสร้างเสน่ห์เพื่อสร้างการยอมรับเนี่ยนะคะ เราจะสร้างได้ยังไงนะคะ ทำไมเราต้องมีการยอมรับคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าในทุกๆงานในทุกๆอาชีพค่ะ ที่เราเนี่ยทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะ มันจำเป็นที่จะต้องมีการพูดคุยนะคะ จะต้องมีการสนทนาหรือต้องมีการสร้างปฏิสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรในโลกนี้ค่ะ มนุษย์ต้องมีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ อยู่แล้วนะคะ ปัญหาปัญหาหนึ่งที่หลายๆคนนะคะ มีก็คือว่านะคะ เวลาที่เราเนี่ยมีความมีความเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มีความมีความเก่งหรือว่ามีทักษะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้าคนคนนั้นเนี่ยนะคะทำงานสมมติคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่เรียนเก่งมากเลยนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์นะคะ ไม่มีเสน่ห์นะคะ เวลาที่พูดด้วยเนี่ยมันแบบมันไม่น่ามันไม่น่าคุยด้วยมันไม่น่าฟังเลยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เขาเรียกว่าความเจริญก้าวหน้านะคะ หรือว่าการเจริญเติบโตของอาชีพนั้นๆเนี่ยอาจจะทำได้แบบไม่ดีนักนะคะ แทนที่มันจะพุ่งทะยานไปมันก็พุ่งไปได้ไม่สุดนะคะ บางคนเป็นนักเรียนค่ะ เป็นนักเรียนนะคะ เรียนดีมากนะคะ แต่ว่าก็เป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์นะ คุณครูก็ไม่เอ็นดูนะคะ เป็นคนที่นะคะ ค้าค้าขายอยู่นะ มีสินค้าที่ดีที่ค้าขายนะคะ สินค้าดีมากๆเลยอยู่ในมือค่ะ แต่ก็ขายไม่ออกค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่านะคะ เราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ขาดเสน่ห์ในตัวเองนั่นเอง วันนี้เนี่ยพี่วีมีไอเดียในเรื่องของการสร้างเสน่ห์นะคะ ให้กับตัวเรานะคะ มาแบ่งปันนะคะ วิธีการสร้างเสน่ห์ค่ะ ทั้งในโลกออนไลน์แล้วก็ในโลกออฟไลน์ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลักการที่ไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ทีนี้วิธีการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเราเนี่ยเราทำได้ยังไงคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ดูแลตัวเองค่ะ ให้ดูดีอยู่เสมอนะคะ เมื่อคุณปรากฏตัวนะคะ อยู่ที่ไหนก็ตามให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ดูดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องสวยเลิศเลอ perfect ค่ะ แต่ขอให้คุณดูดีดูสะอาดสะอ้านนะคะ ดูไม่ผมเผ้ารกรุงรังนะคะ ดูแบบว่าดูแล้วน่ามองอะค่ะ ถึงคุณเป็นคนผิวคล้ำก็ให้คุณเป็นคนผิวคล้ำที่มันดูน่ามองอะแบบถ้าคุณเป็นคนขาวก็ดีค่ะ ก็ทำให้ดูสะอาดสะอ้านไม่ดูผมยุ่งนะคะ เวลามองแล้วเนี่ยในลักษณะรูปร่างภายนอกเนี่ยให้มันดูดีดูสะอาดสะอ้านนะคะ อันดับต่อไปเนี่ยยิ่งสำคัญมากนะคะ ทั้งในโลกออนไลน์ในโลกออฟไลน์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนค้าขายนะคะ หรือคุณทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้านค่ะ อันดับต่อไปเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะเวลาที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์นะคะพูดคุยกับคนอื่นๆเนี่ยวิธีการสร้างเสน่ห์ในตัวเราเนี่ยมันทำได้ไม่ยากเลยค่ะคุณลองคิดดูค่ะว่าเวลาคุณเจอหน้ากับคนคนนึงเนี่ยที่เขาเจอหน้ากับเราเนี่ยคำแรกที่เราอยากได้ยินคือคำว่าอะไรคะ เจอหน้ากันเนี่ยนอกจากคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้าสวัสดีค่ะคุณครู เราอยากได้ยินคำว่าอะไรคะ นะคะให้เรานะคะพอเราดูดีแล้วแต่งกายดูดีนะคะเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะอันดับต่อไปเนี่ยเวลาที่เราเจอใครค่ะคำคำหนึ่งที่เขาอยากได้ยินนะคะต่อจากคำพูดนะคะคำทักทายนะคะที่เรามีให้กับเขาเนี่ยนะคะมันคือคำว่านะคะ ชื่อของนะคะคู่สนทนาของคุณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะไลฟ์สดนะคะเวลาที่มีคนที่เข้ามาดูในช่องของคุณนะคะเวลาการเอ่ยชื่อของคนที่ดูไลฟ์ของเรานะคะก็จะเป็นการเขาเรียกว่าให้เกียรติเขานะคะเพราะว่าคำที่เพราะที่สุดในโลกนี้นะคะก็คือชื่อของเราเองนะคะอย่างเช่นพี่วีค่ะชื่อที่เพราะที่สุดในโลกนี้นะคะมันก็คือคำว่าวีรนุชนะคะเป็นชื่อของพี่วีนั่นเองนะคะเวลาเราเจอคู่สนทนานะคะเช่นนะคะเจอเพื่อนที่ทำงานนะคะสวัสดีค่ะคุณสมหญิงนะคะสวัสดีค่ะน้องกุ๊กไก่นะคะสวัสดีค่ะพี่พรสวัสดีค่ะคุณศักดิ์นะคะสวัสดีค่ะคุณสมศรีสวัสดีค่ะคุณสมชายนะคะเวลาเราเจอใครค่ะให้เรานะคะกล่าวนะคะยิ้มกล่าวทักทายแล้วก็เอ่ยชื่อเขาเลยค่ะถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆจดจำชื่อผู้คนค่ะ เวลาที่เราเอ่ยชื่อผู้คนค่ะจะทำให้เราเนี่ยเป็นการเพิ่มเสน่ห์นะคะให้กับตัวเราค่ะอย่างที่บอกว่าชื่อเนี่ยเพราะที่สุดนะคะแต่หลายหลายคนค่ะเลือกที่จะหลีกเลี่ยงค่ะไม่คุยนะคะเวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจอคนรู้จักเนี่ยเลือกที่จะเดินเลี่ยงไปเลยนะคะเพราะว่าไม่อยากคุยค่ะปัญหาเวลาที่เราไม่ได้เจอเวลาเราเจอเราเจอกับคนที่เรารู้จักแล้วเราหลบหน้าหลบตาไปเนี่ยนะคะมันเป็นการที่ว่าเราเนี่ยได้ปิดโอกาสบางอย่างของเราลงนะคะเวลาเราเจอหน้าผู้คนที่เรารู้จักนะคะเรายิ้มทักทายเอ่ยชื่อเขาแล้วเนี่ย วันหนึ่งค่ะเมื่อเราเนี่ยต้องการความช่วยเหลือนะคะบางอย่างเนี่ยนะคะเวลาเราเป็นคนที่มีไมตรีจิตนะคะเป็นคนที่มีมิตรจิตมิตรใจดีแบบนี้นะคะเวลาที่เรามีปัญหานะคะเราจะได้รับความช่วยเหลือเสมอหรือเราเป็นคนที่มีไมตรีจิตที่ดีเวลาเราเอ่ยขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยเรามักจะได้รับความช่วยเหลือนั้นนะคะหรือยิ่งไปกว่านั้นนะคะเป็นคนที่มีไมตรีจิตเนี่ยมันได้มาโดยที่เอ่อเราเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากมายเลยค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเราเนี่ยมันจะเปิดโอกาสให้กับหลายๆอย่างนะคะสมมติคุณค้าขายของอะไรบางอย่างเนี่ยเวลาคุณมี connection แบบนี้เยอะๆเอาไว้เนี่ยคุณก็สามารถสร้างยอดขายของคุณได้เลยนะคะหรือคุณมี โอกาสหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยคุณสามารถมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือมีคนที่เข้ามามีเขาเรียกว่ามีเขาเรียกเป็น connection มีประสานช่วยเหลือให้เราได้เลยนะคะผิดกับคนที่ไม่มีตรงนี้นะคะเจอใครไม่ทักไม่ไหว้นะคะไม่เคยทักทายนะคะแม้อยู่ในที่เดียวกันก็ไม่ทักเนี่ยคุณปิดกั้นโอกาสที่การสร้างเสน่ห์นะคะในตัวเองนี่ไปแบบสิ้นเชิงเลยนะคะก็จริงๆแล้วไอเดียนี้อยากฝากให้กับทุกๆคนนะคะที่ได้รับชมคลิปนี้ว่านะคะถ้าเป็นไปได้นะคะลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูค่ะเริ่มต้นเป็นการพัฒนาตัวเองนะคะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่นะคะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะเวลาเราทักทายผู้คนเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีสายสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ดีนะคะฝึกการสนทนานะคะแล้วเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยจะมีคนคอยสนับสนุนเรานะคะแน่นอนนะคะก็หวังว่านะคะในไลฟ์นี้นะคะจะมีประโยชน์นะคะในเรื่องของการสร้างนะคะเสน่ห์ให้กับตัวเราเองนะคะไม่ว่าคุณจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในโลกออนไลน์นะคะก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะเป็นเทคนิคเล็กๆนะคะที่พี่วีแบ่งปันเอาไว้นะคะสำหรับพี่ๆน้องๆ Happy Life by Weeranoot ทุกๆคนค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube Happy Life by Weeranoot นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ